อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกเล่านะครับ เกี่ยวกับอาวุธที่มีความเหมือนกับเกม Assassin's Creed แต่มีใช้งานจริงๆในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับ กับอาวุธที่มีชื่อว่า Gauntlet Dagger นะครับ โดย Gauntlet Dagger เนี่ยมันก็คือถุงมือเหล็กนะครับที่มีกริชปักอยู่ตรงกลางนะครับ ใช้งานอย่างมากในช่วงสงครามโลกครั้งที่ หนึ่ง นั่นเองนะครับ โดยจริงๆ แล้วเนี่ยไอเดียการทำ Gauntlet Dagger เนี่ยมันก็มาจากถุงมือชุดเกราะของอัศวินนั่นเองนะครับ จะเห็นได้เลยว่าบริเวณถุงมือเนี่ยจะเป็นเหล็ก และตรงปลายเนี่ยก็จะมีกริชนะครับเอาไว้สำหรับต่อสู้ระยะประชิด เนื่องจากว่าสงครามสนามเพราะในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นสงครามที่เน้นการต่อสู้ระยะประชิดนะครับ และจะเห็นได้เลยว่ามันมีความคล้ายคลึงกับอาวุธ Hidden Blade ของ Assassin's Creed นะครับแล้วก็แล้วแต่เนี่ย Gauntlet Dagger เนี่ยมันไม่ใช่อาวุธที่ซ่อนกริชได้เหมือนกับ ของ Assassin's Creed นะครับ แต่ก็มีความคล้ายคลึงกันเป็นอย่างมาก และมีการใช้งานจริงๆนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าถ้าเอาไปเทียบกับ Hidden Blade แล้วเนี่ยก็จะมีความแตกต่างตรงที่ว่า Hidden Blade เนี่ยมันสามารถเเลือกจะซ่อนกริชได้นะครับ แต่ความคล้ายคลึงของมันก็คือเหมือนกันก็คือเอาสวมไว้บริเวณปลอกแขนนั่นเองนะครับ และก็ต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยก็เป็นอาวุธที่คล้ายกับ Assassin's Creed แต่มีความใช้งานจริงๆนะครับ เพื่อนๆคิดว่าอย่างไรบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับ